นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเครื่องคูโบต้าสามสูบนะครับ อ่ารหัสเครื่อง ดี หกหกสอง นะครับ อ่า สภาพเครื่องเดิมๆสวยนะครับดูน็อตถ้อยเสียยังไม่มีสนิมเลยนะครับใช้งานน้อยมาก พอน้ำนุ่มๆไม่มีคราบสนิมนะครับนี่เออ ร้านเราเหมือนเดิมครับติดน้ำติดฐานน้ำทุกตัว น้ำมันเชื้อเพลิงปล่อยไหลลงธรรมดานะครับไม่ได้ใช้ปั๊มติ๊กนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับมา อ่า อ่าเครื่องเดินเรียบปกติดีนะครับ อ่านี่น้ำมันเครื่อง เลี้ยงกระเดื่องดีนะครับดูควันไอเสีย เผาไหม้หมดนะครับไม่มีควันไหล เดี๋ยวเราลองเร่งให้ฟัง อ่านี่ดูเหล็กมัดด้วยว่ามีน้ำมันกระเด็นขึ้นมาหรือเปล่า อ่าไม่มีน้ำมันดันขึ้นเหล็กวัดนะครับ อ่านี่ อันนี้ท่อระบายไอ อ่า ไม่มีควันไม่มีไอขึ้นนะครับเดี๋ยวเร่งอีกรอบนึง อ่าเวลาเร่งไม่มีควันไหลนะครับโอเคเผาไหม้หมดจดดีนี่ ไม่มีควันไม่มีไอขึ้นนะครับ โอเค เร่งดี เร่งดีไม่มีสะดุดครับโอเค อันนี้ดับ โอ้แรงอัดแรงเบี่ยงดีครับไป